สวัสดีครับ ผมน้องเดียนะครับ ที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมาคือมีลูกค้า ป่วยเป็นมะเร็งรังไข่นะครับ ระยะสุดท้าย แล้วก็ลามขึ้นไปที่สมองนะครับ ก็ผมก็จัดให้ทาน umi วันละ4 ซองนะครับ แล้วก็ วันเนี้ยเขาถ่ายรูปส่งมาให้ ถ่ายรูปผลสแกนสมองส่งมาให้ แล้วปรากฏว่าตอนนี้เขาดีขึ้น ดีขึ้นแบบจากที่นอนซมเนี่ยครับผมมีรูปด้วย นอนแบบซมนะครับ เนี่ยเขาโพสเองส่งมาให้
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
วันละสี่ซอง
วันละ4 ซองครับ
ลุกขึ้นมานั่ง
ยืดไปใกล้ๆกล้องเลยทางบ้าน
นี่ครับ
นอนแบบนี้ วันละสี่ซอง
ถ่ายรูปมาให้
ไม่เหมือนคนป่วยเลย อันนี้คือที่สมอง
ใช่ครับ
ลาม
ก็
กินอะไรบ้างคะ
กินแต่ umi อย่างเดียว
umi อย่างเดียวเลยวันละ4 ซองอ๋อ
ก็ขอบคุณครับ
เอเจลคือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พกพาสะดวกในบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลก